สวัสดีค่ะศิ Luxsica โยคะนะคะ วันนี้สิก็จะมีเทคนิคนะคะในการทำท่า split หรือว่าหนุมานสนะนะคะ มาฝากสาวๆกันเนาะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้นะคะสำหรับสาวๆมือใหม่ที่ยังไม่มีบล็อกนะคะ เราก็จะสามารถใช้หนังสือที่มีความหนาได้นะคะ แบบนี้หาหนังสือหนาๆมานะคะ ปกแข็งน่าจะดีเนาะ มันจะได้แบบไม่สไลด์นะคะ เวลาที่เราเอ่อเอามือลงไปวางนะคะ เริ่มจากท่า Tabletop Pose นะคะ ขยับขาทั้งสองข้างเข้ามาชิดกันแบบนี้ค่ะ ยืดขาขวาไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราขาขวาก่อนเนาะ ให้เท้าขวาเลยมือไป เล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย ถอยเท้านะคะ หลังออกไปอีกเล็กน้อย แล้วค่อยๆหย่อนสะโพกลงไป พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ย เราควรที่จะรู้สึกว่านะคะ หรือว่าเห็นหัวเข่าเรานะคะ ตรงกับข้อเท้า ไม่เกินหรือว่าไม่น้อยเกินไปนะคะ ตรงกลางรู้สึกว่าถ่วงลงไปได้พอดีพอดี ค้างท่านี้เอาไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจ มือวางสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาค้างท่าด้วยกันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าท่าต่อไปนะคะ เป็นการวอร์มต่อเนื่องเลย ยืดขาขวาตึง กระดกปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ หายใจเข้ายืดหลังค่ะ หายใจออกงอข้อศอก พยายามให้หน้าท้องเรานะคะ ลงไปแตะที่ต้นขาให้ได้มากที่สุดก่อน ยืดหลังไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะทำการนะคะ ยืดขาด้านหน้าออกไปอีกนิดนึง โดยการสะบัดเท้าออกไปแบบนี้ค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย อ่า แล้วยืดลงไปได้อีก หายใจออกนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวเริ่มตึงมากแล้วนะคะ เอาหนังสือมาวางค่ะ ในตำแหน่งที่เราวางมือนะคะ ตึ๊บ สองข้างแบบนี้เลย เป็นตัวช่วยเรา นะคะ หายใจเข้ายืด ออกแล้วก็สะบัดไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเริ่มโน้มไปข้างหน้ามากเกินไปแล้วนะคะ เท้าข้างหลังที่จิกเอาไว้แบบนี้ เราค่อยๆยกหัวเข่าลอย แล้วถอยลงไปวางอีก เห็นไหมคะ ตัวก็จะกลับมาตรงกลางมากขึ้น แต่ความตึงก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว หายใจออกแล้วค่อยๆค่ะ สไลด์ลงไป ถ้าเราฝึกเองนะคะ อยู่ที่บ้านมีเวลานะคะ พยายามนะคะ ค้างท่าเอาไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจต่อการยืดออกไปหนึ่งครั้งนะคะ อ่า โอเค ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังเตี้ยไปอีกนะคะ กำมือแบบนี้วางลงไปนะคะ เอานิ้วของเราวางลงไป ก็จะยืดความสูงขึ้นมา ให้น้ำหนักถ่วงลงไปตรงกลางได้มากขึ้น ค่อยๆค่ะ สะบัดเท้าออกไปหรือว่าสไลด์ออกไปอีกนิดหน่อย หายใจเข้ายืดอก หายใจออกลดลง เข้ายืดอก ออกงอข้อศอกถ่วงน้ำหนักลงไป เข้ายืดอก ออกงอข้อศอกถ่วงลงไปนะคะ ถ้ายังไม่ถึงวันนี้ไม่เป็นไร หายใจเข้ากลับมา หายใจออกค่ะ สลับข้างนะคะ ดึงขากลับมาค่ะ บางคนทำแล้วอาจจะรู้สึกตึงมากๆนะคะ ให้ทำท่า downward facing dog แก้แบบนี้ ที่ศีรษะสบายเลย ดันส้นเท้าลงไป โอเค กลับมาค่ะ วางเข่านะคะ ชิดกัน ขาซ้ายไปด้านหน้าบ้าง อ่ะ ถ่วงลงไปแบบนี้เหมือนเดิม ทั้งท่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือวาง เท้ากระโดดขึ้นมา ขายืดตึง กดอกลงไปใกล้ หายใจค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเอาหนังสือมาวางช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ อ่ะ สะบัดเท้าออกไปนิดนึง นิดนึง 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 ตัวเริ่มไปแล้วใช่ไหม เรายกหัวเข่าข้างหลัง แล้วถอยลำตัวลงไปนั่งค่ะ ช้าๆ เลื่อนมือเข้ามาให้อยู่ใกล้ตัวมากขึ้นด้วย หายใจเข้ายืด ออกกางข้อศอกออกถ่วงน้ำหนักลงไปตรงกลาง ทุกอย่างมาอยู่ที่การค่อยๆยืดนะคะ เวลาเราทำซ้ำๆเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะเริ่มเกิดการเคยชินและจะคลายตัวมากขึ้น เข้ายืด ออกกางข้อศอก อ่ะ กำหมัด วางลงแบบนี้ สไลด์เท้าออกไปได้อีกนิดนึง เข้ายืดค่ะ ยืดคอตรง พยายามให้น้ำหนักลงตรงกลาง ออกค่ะ สไลด์ลงไป สไลด์ลงไป ฮึบ โอเค อาจจะได้หรือไม่ได้วันนี้ยังไม่เป็นไรนะคะ พร้อมแล้วนะคะ กลับขึ้นมา ยกตัว ลงไปด้านหน้า ดึงเท้าค่อยๆกลับเข้ามาช้าๆ ท่าแก้ค่ะ downward facing dog เลย โอเค วางเข่าลงไป ค่ะ ก็ จบแล้วนะคะสำหรับเทคนิคในการทำท่าหนุมานหรือว่าท่าสปลิตนะคะ สรุปให้ย่อๆเลยก็คือเวลาที่เราทำนะคะ พยายามเอ่องอข้อศอก หายใจออกเพื่อถ่วงน้ำหนักลงไปตรงกลาง หายใจเข้าเรายืดแขนตึงนะคะ เป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อนะคะ เคยชินนะคะ กับการยืดนะคะในแนวนี้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการฝึกฝนอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ หวังว่าสาวๆจะได้นำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ